แก้วตาพากิน Channel
อ่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังกิน
สวัสดีค่ะก่อนดิ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel วันนี้มากินขนมนะคะ มันคือขนมชื่ออะไรนะคะ
เชิญนม สับชายฉับชาย อันนี้ผัดเห็ด
อร่อยมากค่ะ
อันนั้นปลาจะเปิดสิเปิดฝาปลาสิเปิดพระอบ
ไหนอะ
พบปลาทีเนี้ยนี่
เนี่ย
เออ เปิดพระอบพบปลา
นี่อร่อยมากนะคะ
นี่ปลาทอด
ยกกินไปแล้วนะคะ อร่อยมาก
แล้วก็อันนู้นไอ้อะไรน้ำพริกเปิดน้ำพริก
น้ำพริกก็แซ่บเช่นกันค่ะ
อันนี้น้ำพริก อันน้ำพริก
น้ำพริกปลานะคะ
อ้าวอันนี้มะเขือต้มอ้าวยกปลาขึ้นมะเขือต้มอยู่ใต้นี้ <laughs> พอกินไปแล้วก็อันนี้อาหารว่าง เนี่ยอาหารว่างของหยกของใบหยก
น้องเดียกำลังเรียนอยู่นะคะ
อันนี้เรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ น้องเดียใกล้สอบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมเรียนอยู่บ้านอ่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเพราะวิ่งเล่นได้เพราะเรียนอยู่โรงเรียน มันก็วิ่งเล่นได้แต่ก็ไม่ใช่เชิงว่าจะวิ่งเล่นได้เพราะว่าเราต้องบังคับเขียนเพราะว่าการบ้านมาเยอะเพราะว่าหนังสือเขาจะมาเยอะมาก เหมือนกับเรียนโรงเรียนแหละ
อันนี้ได้มาใหม่นะคะ อิ่มแล้วนะคะมันมีหลายลูกนะคะเดี๋ยวกินไปไม่รู้กี่ลูกนะคะ2 ลูกหรือ3 ลูกเนี่ยค่ะ มีลำโพงด้วยนะ หยกเอาเยลลี่หนอนมาด้วยนะคะ มันอร่อยมากจนหยกเหลือ2 อันเลยค่ะ ใครเคยกินบ้างคะเยลลี่หนอนเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเปรี้ยวๆข้างในก็จะหวานๆนะคะ มีผงเปรี้ยวๆค่ะ เสร็จแล้วเลย นี่อันนี้ก็คืออาหารของพี่ฟ้านะคะ กับข้าวของพี่ฟ้าค่ะ ทำไว้ให้พี่ฟ้ากินที่ทำงานนะคะ ส่วนอันในนี้เป็นกล่องข้าวนะคะ ในนี้จะเป็นกล่องข้าวของพี่ฟ้านะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้ดองใช่ไหม
ใช่
เป็นแกงหน่อไม้ดองของพี่ฟ้านะคะ
หน่อไม้ดองใส่ไก่
หน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ ที่เซเว่นพี่ฟ้าเขามีจานให้ใส่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพวกแกงนี้ไปใส่ได้ค่ะ ส่วนข้าวใส่ไปในกล่องให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ รุ่นโทรศัพท์ใหม่ของเรานะคะ มันเป็นรุ่นนี้ค่ะ เห็นไหม
ก่อนจะได้ซื้อไม่เราไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ โรงเรียน
ไปดูมาหลายเดือนเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้
ลำพังเราไม่มีเงินซื้อเพราะเราคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แค่เลี้ยงลูกไปลำพังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปลำพังนี่ก็กินอยู่แต่ละวันก็
อันนี้คือการบ้านที่น้องเดียทำนะคะ
แต่นี่ก็เลยได้เงินจากโรงเรียนไปซื้อ
หน้าที่อะไร
เพื่อจะมาเรียนออนไลน์
หน้าที่อะไรอยู่
หยกจะรีวิวเรียน
เอาโทรศัพท์มาเรียนออนไลน์งั้นก็ไม่มีโทรศัพท์เรียนออนไลน์
หยกจะรีวิว
เครื่องนู้นก็หลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วหลุดอีกมันคือมันไม่สามารถจะโหลดไลน์ได้ไลน์ครูได้ เราก็จำเป็นเราก็เลยต้องพอได้เงินจากโรงเรียนปุ๊บเราก็ไปซื้อ
วันหลังจะมารีวิวขนมนะคะ อันนี้หยกจะรีวิวเซี่ยงไฮ้แล้วก็รีวิวเยลลี่หนอนด้วยนะคะ วันหลัง แต่อันนี้เยลลี่หนอนหยกจะให้ทุกคนดูเลยนะคะมันน่ากิน อันนี้เป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีชมพูกับสีฟ้า มันมีสีส้มกับสีเขียวด้วยนะคะ แต่หยกกินไปแล้วอันหนึ่ง
ยก
หยกขอลองชิมอันนี้นะคะเดี๋ยวเอาสีเหลืองกันเลยอ่ะ
ยกใช่ยังไง
นิ่มค่ะ แล้วก็หวานหยกไปแช่ช่องฟิตนะคะ พอมันละลายใช่ไหมคะ มันจะได้หวานไม่ต้องเปรี้ยวมากค่ะ อร่อย ถ้าเกิดใครเคยกินนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ยกหน้านี้เหรอ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ YouTube ช่อง
กดติดตาม
YouTube ค่ะ
ให้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube แก้วตาพากิน Channel ค่ะ ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วนะคะหยกได้เรียนออนไลน์แบบดีๆกับเหมือนคนอื่นแล้วนะคะหยกแล้วหยกก็จะทำ
เดี๋ยว
YouTube ให้ดีๆนะคะพอได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วหยกก็มันจะอัดวิดีโอได้นานนะคะหยกจะทำคอนเทนต์หลายๆอย่างเลยค่ะใกล้จะวันเกิดพี่ฟ้าแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแกล้งพี่ฟ้ากันค่ะ <laughs> และเดียจะทำอะไรบ้างเดียเรียนเสร็จแล้วเหรอ
อืม อืม อ่า เนี่ยบอกให้ทีบอกให้แฟนไอ้น่ะแฟนคลับยัน YouTube กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะเนี่ยหนูจะได้มีช่องหนูจะได้มีช่องหนูจะได้มีเงินกินได้มีเงินเรียนหนังสือบอกสิแม่หนูไม่มีพ่อหนูไม่มีคนนู้นก็พ่อทิ้งกันแม่ทิ้งกันอยู่กับยายยายก็ต้องเลี้ยงคนนี้คนนี้ด้วยแล้วก็คนนี้ด้วยปัจจุบันคนนี้ด้วยแล้วก็หากินคนเดียวเนี่ยเขาดีใจมากเลยเขาได้โทรศัพท์ถ้าไม่ได้เงินจากโรงเรียนชาตินี้ก็คงไม่ได้หรอกเพราะลำพังจะกินจะอยู่ทุกวันก็ยากข้าวถังนึงก็ต้องใช้เงินของรัฐบาลเงินสวัสดิการก็ให้
ยกใช่หน้านี้ไหม
แล้วก็มีนมโรงเรียนด้วยนะคะ2กล่องสองลัง
อืมใช่นี้ไหม
อ้าวลาหรือยังกดไลค์กด Subscribe กดอ้าวมัน Subscribe ไม่ได้เนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากิน Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
จำอยู่ เคยกิน
กดตัวแดงใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวทุกคนไม่รู้นะคะว่าโทรศัพท์ต้องใช้ยังไง
บรรยายดูเขา
ตอนนี้ภูเขากับท้องฟ้าสวยมากค่ะฝนเพิ่งตกไปนะคะ ทุกคนว่าสวยไหมคะครูดูประกาศดูใส่ดูบรรยากาศนะคะ นั่นนะคะคือภูเขาสวยไหมคะทุกคน
เออ ได้เหรอเออน่ะ
นั่นภูเขาบ้านหนูเองนะคะ อยู่หนองมะค่าค่ะ
เห็นไหม
สวยไหมคะทุกคน แล้วก็ต้นไม้เขียวชอุ่มมากค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เย็นค่ะ
สระลี
อยู่สระบุรีนะคะ
อันนี้ เราอยู่ที่โรงงานปูนตาช้างแก่งคอย
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาอีกนะคะ ฝั่งนี้สวยมากค่ะทุกคน นี่ ลมมาเบาๆนะคะ เย็นสบายค่ะ อยู่ในบ้านก็สบายนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนนะคะ โควิดค่ะ อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อันนี้ฝั่งข้างบ้าน
อันนี้ฝั่งข้างบ้านนะคะ
ได้ไหมเนี่ย
ทุกคนว่าสวยไหมคะ บ๊ายบายค่ะ
ไหนเขียนตรงไหนอะ
จู้ สวยไหม สีเขียวสวยมากค่ะ